เราต้องหาสีส้มกัน สีส้มแบบเนี้ย ส้มอ่ะ ส้มอยู่ไหน เอ้ย รู้จักสีส้มป่ะ นี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ นี่ไง สีส้มเนี่ย เออ เอาไปวางนะ นั่นแหละ อ้าว ทีนี้ตาเจวาละ เจวา สีส้มอยู่ไหน อยู่ไหนอะ หาสิ จะหาเจอไหมเนี่ยวันเนี้ย เนี่ยมันอยู่ในเนี้ยแหละ อ้าว ลองดู อ่ะพี่แดงให้ อ้าว เลือกดิ สีส้มอยู่ไหน ส้มอ่ะ เนี่ย ดูสีแบบเนี้ย เห็นไหม หรือตาบอดสี ไอ้หนู ลองหาสิ อันไหนวะ อันนี้เปล่า อันนี้มะ ใช่อันนี้ไหมจีว่า ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สีส้มอ่ะ สีส้มต้องเป็นอันนี้ เห็นนะ อันนี้ใช่ไหม ลองดูสิ เนี่ย สีเหมือนกันไหม สีเหมือนกันป่ะ เออ อ่ะ แล้วลองหา นี่ ลองหาดู สีไหนที่เหมือนกับสีนี้ ฮะ ยังงงอยู่อีก สีส้มมาอยู่ไหน เจ๊บ้า อันนี้สีส้มป่ะ ใช่ไหม ใช่ ได้เหรอ อ่ะ ใช่ก็เอาไป เออ เออ อ่ะ แล้วสีเนี้ย ใช่ป่ะ เดี๋ยว <laughs> ใช่เหรอ ใช่เหรอ <laughs> ใช่สีนี้เหรอ ใช่เหรอ คิดว่าใช่เหรอ ไม่ มันไม่ใช่สีเดียวกันนะ ไม่ใช่ อ่ะแล้วอันเนี้ย อันนี้ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่เหรอ ใช่ก็เอาไปอ่ะ อ่ะ เออ อ่ะแล้วลองสิ อันเนี้ย อ่ะ อันเดียวกันเลย ใช่ไหม แน่ใจนะว่าใช่เหรอ แน่ใจนะ ลองดูดิ เหมือนกันป่ะ เหมือนไหม เอ้ย ยังไง เหมือนเปล่า สีเดียวกันเปล่าเนี่ย หืม อ่ะยังไงใช่หรือไม่ใช่ คิดว่าใช่ไหมเจวา คิดว่าสีม่วงเนี่ยใช่กับสีส้มไหม ไม่พูดอะไรเลย <laughs> หืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะเอาอันนี้มานี่ พี่ช่วยหนึ่งตัวอ่ะเอาไป อ่ะลองหาอีกสิ อันเนี้ย ใช่ป่ะ แน่ใจนะ เออแน่ใจนะ อ่ะแน่ใจก็ไปวาง <laughs> เฮ้ใช่เหรอ ใช่เหรอ มีอันเนี้ยมาตัวเดียวเนี่ยฮะใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ละมั้ง ต้องสีไหน นี่ต้องสีนี้ เอ้ย นะอันนี้คือสีส้มนะ เนี่ยอันเนี้ยแบบเนี้ยคือสีส้มนะรู้ไหม นี่นะ ส้มพูดส้มเร็ว ไหนลองพูดสีส้มนี้ ส้ม ส้มจ๋า ส้ม พูดแล้วพูดกับพี่หน่อยสิ เยวา เยวา หูอื้อเหรอ เจวา สีส้มอยู่ไหน สีส้มอยู่ไหน รู้ไหมเนี่ยว่าสีส้มอยู่ไหน ฮะ นี่ อ่ะสีส้มอีกอ่ะ แล้วเนี่ยใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่ นี่มันต้อง อันนี้นะใช่ไหม พยักหน้าทุกอย่างอ่ะเอาไปว่า เออเก่ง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 อันนี้อ่ะอีกอันนึง เออว่าง เย้ เย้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 เก่งจังเลย แล้วอันเนี้ยใช่ไหม เอ๊ะใช่เหรอ ดูดีๆสีเดียวกันป่ะ สีเดียวกันเหรอ ฮะ อ่ะงงง <laughs> อ่ะพี่ช่วยอีกอันนึงอ่ะนี่ เออว่าง อืม แล้วอัน นี่ล่ะใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องสีส้มอยู่ไหนวะ นี่ต้องอันนี้ วาง อันไหนพูดซินี่สีอะไร สีอะไร เจวา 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 สีอะไร สีอะไรอ่ะ ส้ม ส้ม สีส้มนะ ส้ม ดูปากพี่นี่ ส้ม ส้ม อ่ะลองพูดดิ เร็วพูดให้พี่ได้ยินหน่อย สีส้ม ส้ม ส้ม โอ้ ไม่พูดเลย <laughs> น้องไม่พูดกับหนูเลยอ่ะ <laughs> นี่นะสีส้ม อ่ะต่อไป เราจะมาเรียงสีฟ้า เจวา นี่นะ อันนี้นะสีฟ้านะ นี่ คือสีฟ้านะ อ่ะไหนหยิบสีฟ้าให้พี่หน่อยดิ เจวา เอ้ยสนใจพี่หน่อยดิ สีฟ้าอยู่ไหน ฮัลโหล เจวาคุยกับพี่ปะเนี่ย นี่ อ่ะ นี่นะสีฟ้า นี่อ่ะพี่ให้ เอาไปวาง วางถูกเปล่า เก่งเว้ยโฮโหน้องเก่งมากเลยตบมือแล้วตบมือตบมือยัง ตบมือ เฮ้ ตบมือแล้วเฮ้ อ่ะพี่ให้อีกตัวหนึ่ง นี่เอาไปวาง อ่ะวางถูกไหม เอ๊ถูกด้วยว่ะ <laughs> อ่ะ อีกตัวหนึ่ง เอ้ยก็ยังแม่นอยู่ อ่ะลองอันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว แปลกเปล่า <laughs> <laughs> ฉลาดแล้วนี่อ่ะมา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 อันนี้อ่ะ นี่ ใช่เหรอ ใช่ก็ใช่อ่ะลอง นี่ดิอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> เอ้ยฉลาดแล้วเว้ยเอ้ยแยกสีออกละอ่ะลอง นี่ อืม อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่ อืมลองอันไหนดีนะ อันไหนดีนะ อันนี้อ่ะ เอ๊ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อันนี้อ่ะพี่เจอละอ่ะเอาไปวางสิใช่ป่ะ ใช่ไหม อ่ะเจว่าเจว่านี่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 พี่มีอะไรจะให้นี่อ่ะอีกอันนึง ใช่เหรอ แน่ใจนะ <laughs> อันนี้เลยอีกตัวหนึ่งอะ เออวางดิ เอ้ยใช่ป่ะ ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> เก่งมาก อืมอ่ะพี่เจอละนี่เป็นไงล่ะลองตัวนี้ดิใช่ไหม ใช่ไหมนะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> อันนี้นี่นี่อีกตัวหนึ่งอ่ะ ใช่ป่ะ เอ๊ะ ใช่เหรอ ใช่เหรอ แน่ใจนะ หืม แน่ใจ แน่ใจก็ได้ ลองอันอื่นดีกว่าเนาะ ไหนดีนะอันนี้อ่ะนี่ อ้าวหล่นไปแล้ว เอ้ยหยิบถูกด้วย วางสิ เอ้ย เก่งมาก ลองอันไหนดีนะ อันนี้ อ่ะใช่ไหม ใช่เหรอ แน่ใจนะว่าใช่นะ เออเก่งมาก อันนี้ล่ะ หืม <laughs> อืม อ่ะเนี่ย เออ อาเจวาพี่จะถามสองคำถามนะ อันเนี้ย สีอะไร สีอะไร สีฟ้าหรือเปล่า สีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม สีฟ้าใช่ไหม ไม่ตอบด้วย อันนี้ล่ะ สีอะไร สีส้มใช่ไหม ใช่ไหม ใช่เหรอ อันนี้ล่ะ สีส้มหรือเปล่า เหมือนน้องแกยังไม่รู้ ไม่ใช่ โอ้ พยักหน้าด้วย โอ้ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ล่ะ สีฟ้าใช่ไหม ใช่ไหม สีฟ้าใช่ไหม ตอบพี่ซิว่านี่คือสีฟ้าใช่ไหม ไม่ใช่เหรออ่ะงั้นนี่สีอะไรอ่ะ สีส้มป่ะ ใช่ป่ะ สีส้มใช่ไหม สีส้มใช่ไหม เออ ก็คงจะอย่างนั้นแหละนะ ไม่เป็นไร เก่งมาก แยกสีออกก็ยังพอได้ แต่ไม่รู้จักสี ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็โตเองแล้วบ้างนะ